ค่ะสำหรับ E C O หรือว่า Electronic Certificate of Origin ก็คือหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าประเภทนี้จะเกิดจากการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างประเทศต้นทางและประเทศปลายทาง ดังนั้นแล้วนะคะ การเชื่อมโยงข้อมูลนี้จะทำให้หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้านี้เป็นแบบ paperless หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ใช่หนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าที่เป็นในรูปแบบของกระดาษ หรือเป็นรูปแบบของ พี ดี เอฟ ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ตัวรูปแบบนี้เนี่ยผู้นำเข้าจะได้เพียงเลขที่ E C O มาเท่านั้น และผู้นำเข้าสามารถนำเลขที่ E C O นี้ไปกรอกในใบขนสินค้าขาเข้าได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่ศุลกากรจะสามารถเรียกดูฟอร์มผ่านระบบหน้าจอของกรมศุลกากรได้เลย ทั้งนี้ขอให้ผู้นำเข้าทราบว่าระบบ E C O อันนี้สามารถใช้ได้เพียงแค่ สอง ความตกลงเท่านั้นนะคะ ความตกลงแรกก็คือความตกลงอาเซียน หรือว่าอาติก้า ส่วนความตกลงที่สองก็คือความตกลงไทยญี่ปุ่น หรือ เจเทป้า นั่นเองค่ะ หากท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ทางสมาคมจะได้รวบรวมเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไปให้ค่ะ